ตาม หน้าที่ ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี ญาติธรรมพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาหลายต่างเพศต่างวัย รวมกันบำเพ็ญบุญกุศล สั่งสมบุญญาบารมีที่วัดป่าบ้านชาติ ณ วันนี้ เอามือลง ญาติโยม บางคนไม่ใช่ญาติ แต่ไม่ขาดน้ำใจ บางคนเป็นญาติที่ชิดใกล้ แต่หาน้ำใจไม่มี บางคนพูดจาดีดี แต่ชอบหลีกหนียามทุกข์ยาก บางคนพูดจาเหมือนขวานผ่าซาก แต่ไม่ตีจากในยามสำคัญ ถูกใครหรือไม่ถูกใครก็พิจารณา อันนี้ไม่ได้ว่าใคร ว่าไปตามกรรม ว่าไปตามกลอน อีกหน่อยก็จะว่าไปตามประตู เพราะว่าประตูกับกลอนก็อยู่ด้วยกันเนาะ พระครูเดช ก็ ไม่มีอะไรที่จะพูดมาก เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ ญาติโยมทุกคนก็ล้วนแต่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ มีครูบาอาจารย์สื่อธรรมะ เราทุกคนก็มีจิตใจเป็นหน่อพุทธะ เป็นผู้รู้ รู้มากรู้น้อย รู้จากประสบการณ์ รู้จากครูบาอาจารย์ รู้จากตำรับตำรา อะไรต่างๆ ก็ล้วนแต่เป็นความรู้ทั้งสิ้น เพราะว่าการศึกษาไม่สิ้นสุด เรายังเป็น พระ ยังเป็นบุคคล เสขะบุคคลอยู่ มันจะไม่เป็นอเสขะ คือจบบริบูรณ์เหมือนพระอริยเจ้า ไม่ต้องศึกษาศีลสมาธิปัญญา ท่านบริบูรณ์สมบูรณ์ พอเราจะมีความขาดตกบกพร่องอยู่ ก็ต้องศึกษาปรับปรุงไปแต่ละวันแต่ละวัน ขอพูดสุภาษิตคำหนึ่ง คือว่า เสือที่สูญพันธุ์ เพราะมันไม่กลัวกระสุน เต่ามันจะอายุยืน เพราะว่ามันรู้จักหดตัว ใช่ไหมพระครูสันติ หดตัวที่นี่หมายถึงเป็นผู้แพ้ หรือไม่ต่อสู้ไม่ตอบโต้ เอาตัวรอดเป็นยอดดี หลบดีกว่า สงบเย็นอยู่ดีกว่า แบบนี้ทุกคนจะเอาตัวรอดปลอดภัยจากภัยสังคมในทุกวันนี้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรามาตักตวงบุญ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน วัดในเครือข่ายสาขา ทั้งพระทั้งโยมก็ถือว่าเป็นญาติธรรมใกล้ชิดกัน ถ้าไม่มาก็นึกถึงว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ถ้าเราได้มาก็เป็นบุญของตัวเอง ไม่ใช่สร้างบุญให้คนอื่น สร้างบุญให้แก่ตัวเอง อันนี้แหละ แม่น้านางดมที่เป็นผู้อุปถัมภก อุปถัมภก อุปถัมภ์ค้ำชู สะกิดจิตสะกิดใจให้บำเพ็ญบุญ จากที่มีกรรมในหมวดที่ 12 ขอไล่มาสักสี่หมวด หรือสี่ข้อที่ว่า ชนกกรรม ชนกกรรมตัวนี้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ส่งผลให้เกิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือมนุษย์เรา ชนกกรรมส่งผลให้เกิด ส่งผลให้เกิด มาเกิดก็มาเกิดด้วยบุญ เรายังบำเพ็ญบุญ ยังไม่จบไม่สิ้น ก็บุญนั่นแหละส่งผลให้เกิด เมื่อเกิดแล้วก็อุปถัมภกกรรม อุปถัมภกกรรม กรรมเข้าสนับสนุน กรรมเป็นพี่เลี้ยง บางคนที่เกิดในฐานะยากจน กรรมนั้นก็เข้าไปเลี้ยง ไปเป็นพี่เลี้ยง ดูแลเขาไม่ตาย ไม่ตาย ไม่อดตาย อดก็ไม่ตาย เขาต้องทรมาน แต่บางคนที่เกิดในฐานะที่เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศีลมีธรรม มีอยู่มีกิน อุปถัมภกกรรมนี้ก็ค้ำชูดูแลไม่ตกต่ำ นอกจากนั้นแล้วแต่เราจะบำเพ็ญเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ข้อที่สามคืออุปีฬกกรรม กรรมข้อที่สามตัวนี้เป็นกรรมที่บีบคั้น กรรมบีบคั้น บางคนที่อยู่ดีมีสุข ลืมสั่งสม ไม่ทำบุญหนุนชะตาตัวเองก็มีอะไรต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เช่น คนคนนั้นอาจจะเกิดเจ็บป่วย ล้มป่วย ล้มกะทันหัน หรือทรัพย์สินเงินทองเสียหาย หรือไฟไหม้ หรือความทุกข์ยากใส่ความ ติดคุกติดตารางโดยที่ว่าตัวเองไม่ผิด นั่นก็มี เรียกว่าอุปีฬกกรรม กรรมเข้าบีบคั้น นี่ก็มีนะ แล้วก็กตัตตากรรม กตัตตากรรมคือกรรมสักแต่ว่ากรรม โดนลูกหลงบ้าง โดนคนใส่ร้ายบ้าง ทั้งที่ไม่ผิดอะไรแบบนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในชาตินี้ เราจะเห็นทั้งนรก เห็นทั้งสวรรค์ เห็นภพภูมิทั้งสาม เทวโลก มนุษยโลก แล้วก็สวรรค์ เทวโลก มนุษยโลก แล้วก็ นรกนั่นแหละ นรกก็คือคนที่ถูกจองจำในขีดจำกัด ตกติดคุกติดตาราง คนที่อยู่ระดับพวกเราก็ถือว่าเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา นะ จาตุมหาราชิกา คนที่เหนือขึ้นไปอีก คนที่ มีบุญญาบารมีอีกคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม เราจะเห็นนี่แหละอยู่โลกเดียวกันจะเห็น อย่างพวกเราอยู่ดีมีสุขเป็นคนมีพรหมวิหารสี่ มีเมตตาคือความสงสารต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กรุณาแปลว่าสงสารเห็นคนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยมีความทุกข์ก็สงสาร เราไม่สามารถจะหยิบยาให้ได้นอกจากแพทย์หมอ เราก็ใช้ยาทางยาใจนี่แหละใช้คำพูดคำจายาใจไปเยี่ยมไปยามกันให้กำลังใจ เนี่ยเดี๋ยวกรุณาแปลว่าเห็นคนอื่นมีความทุกข์เดือดร้อนเราก็มีความสงสารเกิดขึ้นในใจไม่ต้องมีใครบอก แล้วก็มุทิตาก็คือความยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดี ได้ดีมีสุขต่างๆเราก็สาธุด้วยใครเป็นเจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจใหญ่นี่ก็ท่านได้เป็นประธานประมุขประธานในงานใหญ่ๆ ได้ถวาย อะไรเป็นปฏิสังขรณ์บูรณะวัดวาอารามหลายวัดนี่ ท่านมีกำลังทรัพย์ แล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วย บางสิ่งบางอย่างบางครั้งเราก็ต้องวางตัวเป็นอุเบกขา อย่างเช่นว่าเห็นคนอื่น เกิดมีเรื่องราวปัญหาทุกข์ยากลำบากเราจะช่วยก็ไม่ได้ไม่อยู่ในฐานะจะช่วยได้ก็ วางอุเบกขา เพราะว่าวางอุเบกขาหรือปลงอยู่ในปลงอุเบกขาหรือวางเฉยเฉยแต่ไม่เฉยมันคนละอย่างนะเฉยอย่างที่มีอุเบกขามีปัญญาก็คือ ไม่ให้ใจไปเป็นทุกข์กับเขาด้วย ไม่เป็นทุกข์กับเขาด้วยแล้วก็ไม่ไปใส่ร้ายกล่าวตู่ผู้ที่เป็นคู่กรณี นี่เรียกว่าวางอุเบกขานะ วางอุเบกขาไม่ใช่ว่าพฤติกรรมทางร่างกายช่วยไม่ได้แต่ทางจิตใจนึกในนี่ บางทีก็อาจจะไปโกรธคนนั้นทำไมมาทำคนนี้ทำไมเบียดเบียนเขา นี่ก็ ใจเราก็ยังไม่เป็นธรรมยังไม่อุเบกขาบริสุทธิ์ยังไม่มีความบริสุทธิ์ในความอุเบกขา ให้นึกถึงว่ากมฺมุนา วตฺตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าจะเป็นคู่กรรมคู่เวรมาตั้งแต่ชาติปางก่อนมีเหตุมีปัจจัยเหตุปัจจโย มีเหตุมีปัจจัยจึงเกิดขึ้นในชาติปัจจุบันนี้เราสร้างเหตุสร้างปัจจัยจึงมาอยู่ณจุดนี้ในขณะนี้ญาติโยม ทีนี้มันยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่ง คือใครก็หลายๆคนแทบจะทุกคนเนาะ เคยเห็นงู งูมันจะกินกบมันยังไม่ได้กินหรอก งูมันก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งมีชีวิต มีลมหายใจ เหมือนกันกับพวกเราเขาก็หากินของเขา ในเมื่อเขาไปเจออาหารเขาเช่นเป็นกบเป็นเขียด เนี่ยเขาก็ไปฉกไปกัดได้กัดขาก่อนประมาณนี้ ทีนี้กบมันก็ดิ้น มันก็ดิ้นมันก็ร้องขอความช่วยเหลือ ร้องทั้งความตกใจทั้งกลัวทั้งขอความช่วยเหลือ กบเพื่อนเดียวกันมันได้ยินอยู่แต่มันก็ช่วยไม่ได้ ปูปลาที่อยู่ด้วยกันเป็นสัตว์น้ำด้วยกันมันก็ช่วยไม่ได้ ที่จะช่วยได้ก็คือคน มนุษย์เรานี่แหละ วัวควายที่กินหญ้าเล็มหญ้าอยู่ก็ได้ยินเสียงกบร้องแอ๊ะแอ๊ะอยู่เขาก็ช่วยไม่ได้ สำคัญว่าตรงนี้เราจะวัดใจนะโยม วัดใจของคน แม้อาตมาเนี่ยสมัยก่อนทำไร่ทำนาอยู่อาตมาก็ มันเกิดโดยสัญชาตญาณพอได้ยินเสียงกบ ร้องครั้งสองครั้งนี่แหละก็ทนไม่ไหวแล้ว ก็วิ่งไปช่วยกบไปไล่งู มันก็ต้องเอาไม้ไปด้วยไปตีงูไม่ถึงตายก็ต้องตีให้มันปล่อย พองูมันปล่อยกบก็กระโดดหนี เราก็ดีใจว่าเราได้ช่วยกบ กบจะไม่ตายไม่เป็นอาหารของงู แล้วก็เข้าใจมาแบบนั้นนี่ก็คือ ไม่วางอุเบกขา เพราะยังไม่ได้บวชไม่รู้จักธรรมะที่แท้จริงถือว่าดีใจที่ไปช่วยชีวิตหนึ่งรอดพ้นจากความตาย แต่พิจารณาอีกทีหนึ่งก็ไม่ถูกไปช่วยกบก็ไม่ถูกโยม ไปช่วยกบไม่ถูก งูจะกินกบก็เป็นเรื่องของงูกินกบ โยมต้องจิตใจเข้มแข็ง ต้องวางอุเบกขาให้นึกถึงว่ากมฺมุนา วตฺตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นตามกรรม ทีนี้ถ้าคนว่าสงสารกบที่ว่าทำถูกไปไล่งู พอกบมันรอดพ้นจากตกเป็นอาหารงูแล้วเนี่ยกบมันก็หากินเหมือนกัน อาหารกบก็คือไส้เดือน เวลากบกินไส้เดือนทำไมเราไม่ไปช่วยไส้เดือนไม่ไล่กบออก นี่ตรงนี้แหละตรงที่ลำเอียงนี่ เอียงทั้งลำเลยนี่แหละทำไมเราไม่วางอุเบกขา ทำไมไม่ช่วยไส้เดือนล่ะกบมันกินไส้เดือน ทีนี้งูตัวนั้นที่มันกำลังหิวเต็มที่ซึ่งว่าเมื่อวานมันหาอาหารไม่ได้ บังเอิญมันมาเจอเขียดอีโม่วันนี้มันก็จะได้กินแบบเป็นโชคลาภเอกลาภของเขา เท่ากับว่าเราเป็นมารไปขัดเอกลาภของเขา ไปขัดโชคลาภของเขา นี่อย่างพระทุกรูปนี่รับอาหารมาแล้วนี่ ทุกอย่างกำลังจะให้พรเรียบร้อยเลยเปิดฝาบาตรกันจะฉัน มีใครคนหนึ่งมาอุ้มบาตรพระครูสันติคุณาธรวิ่งลงจากศาลาเนี่ย เอาที่ละหิวก็หิวได้เวลาแล้วจะฉัน มาแย่งอาหารเอาจากบาตรนี่เหมือนคนไปไล่กบออกจากไล่งูจากกบนี่แหละ งูมันก็คงจะไม่พอใจเหมือนกันนะ มาเลยใครกล้าก็มาเอาบาตรอาจารย์ สงัดอาจารย์แดงอาจารย์สุวรรณอาจารย์สมัยไปว่า พระกับพระถือว่าจอดสบงแรงน้ำหล่นแล้ว เอกลาภว่าแท้ๆเนาะ สมญาอาหารกันจังไหนหิวมาตั้งแต่ว่านนี่ บางทีล่ะ นี่แหละถึงตอนนั้นได้ยินเสียงกบ ร้อง มันก็โหยหวนนะมันก็น่าสงสารนะแต่เราต้องแบ่งสงสารมาแบ่งสงสารงูบ้างสิแต่เมื่อมันจะกินแล้วมันไม่ได้กินงูก็หิวหน้าจอยไปอีกกว่าจะไปพบไปเจอเขียดอีกตัวนี้ก็นานแค่ไหน นั่นแหละ พระจะฉันข้าวมาอุ้มบาตรนี้หรือว่าแต่อาจารย์สมัยหลวงพ่อก็จะวิ่งตามเพื่อน นี่เราโยมมันต้องละเอียดนะคิดดูให้ดีๆนะอย่าว่าตัวเองทำถูกนะ เมตตาต้องเมตตาให้ถูกเมตตาเกินประมาณก็พบคนพาลทั่วบ้านทั่วเมืองนะโยม เห็นไหมอย่างทุกวันเมื่อก่อนเนี่ยไทยเราก็เมตตาสงสารเขมรนี่แหละ ที่พูดไปมาเรื่องนี้แล้วนะ ไทยเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะ แม้แต่พม่ารบกันกับพวกชนกลุ่มน้อย หนีทัพข้ามแม่น้ำเมยแม่น้ำสารวินมาไทยแล้วก็อ้าแขนรับ ลาวแตก ปี 2018 ก็ข้ามโขงมา มีศูนย์อพยพที่ห้วยจระแมหลวงพ่อก็ได้ไปเยี่ยมไปดูก็อยู่คนลาวข้ามมา ก็ไปเยี่ยม ของเวียดนามแตก เวียดนามเหนือยึดเวียดนามใต้ได้ก็แตก หนี มา ทางเรือทางอะไรต่างๆบ้างมาพึ่งไทยเขมรแดงฮุนเซน
ติดต่อ
ที่ขอกำลังจากทหารเวียดนามมาหักหลังกัน คนหนีตายทะลักเข้ามาแถวโนนหมากมุ่นแถวตาพระยาก็ข้ามมาในเขตไทยไทยก็อ้าแขนรับสร้างเพิงสร้างอะไรต่างๆสหประชาชาติขน
รถเดี๋ยว
ดูแลอะไรทั้งแพทย์ทั้งหม อาหารการกิน ดูแลเป็นแสนๆ หลายแสนคน นี่แหละ นี่ก็คือความเมตตา จะทำไงล่ะ ถ้าไม่ทำก็ไม่อ้าแขนรับก็ถูกประชาคมโลกตำหนิดูถูกดูหมิ่นพวกเรา พอเมตตาแล้วนี่ อยู่ไปอยู่มาเหตุการณ์สงบเขาก็ไม่กลับไป ก็อยู่ทำไร่ทำนากับเขตแดนไทยเราอย่างที่ว่ามา ในที่สุดตั้ง 30-40 ปีผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชินต่อความคุ้นเคย คนเกิดรุ่นใหม่ที่ว่าบ้านเมืองดินแดนตัวเอง นี่เราก็เลยเริ่มเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเพราะว่าเมตตาเกินประมาณ ก็คบคนพาลทั่วเมือง มันก็เมตตาให้ถูกต้อง ไม่ใช่เมตตาทุกสิ่งทุกอย่าง เมตตาก็เมตตาให้เป็น อย่าให้เดือดร้อนตัวเอง ตอนนี้ก็ญาติโยมมาแล้วก็เมตตาตัวเอง สงสาร เมตตา ให้อะไรไม่ได้ก็แผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนบุญให้แก่บุพการี ที่เสียชีวิตที่ตายไปแล้วอยู่ใน 31 ภพ 31 ภูมิ นี่แหละ เป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก แล้วก็แผ่เมตตาให้เป็นอาจิณ เป็นปกตินิสัย เพราะฉะนั้นวันนี้ทางวัดป่าบ้านชาติเป็นเจ้าภาพต้อนรับญาติธรรมเป็นอาคันตุกะ ที่มาพร้อมกับเสียงฝน สายฝน ฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำสบายใจ ฉะนั้นก็หวังว่าทุกๆ คนมาที่นี่ก็รู้จักขั้นตอน เป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ ก็เรียนรู้ศึกษา เรียกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วัดน้อยวัดใหญ่ ไปไหนก็เห็นหน้าเห็นตากัน ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะ บำเพ็ญบุญบารมี วันนี้หลวงพ่อก็ขอโมทนาในการเสียสละมาบำเพ็ญบุญด้วยกัน ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ